ความรู้ใหม่ที่เกิดขึ้นในสิบปีมานี้นะ
ครับ
มันสืบเนื่องมาจากการที่เราพยายามจะเขาเรียกว่า genome mapping ก็คือพยายามจะ ทำแผนภาพไอ้ยีนของเราอ่า
แผนภูมิ
แล้วพอเรามีความรู้อันนี้เราก็ไปตรวจยีนของพวกสิ่งมีชีวิตทุกอย่างแหละนะฮะ เราก็เลย พบว่าไอ้สิ่งมีชีวิต จุลชีวิตในลำไส้ของเราเนี่ยมันมีเยอะมีเยอะกว่าร่างกายเราตั้งสิบเท่านะฮะกายตั้งสิบ
พวกแบคทีเรียเอยอะไรเอยอย่างนี้ใช่ไหมคุณหมอ
อ่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบคทีเรีย
อ่า
ราบ้างไวรัสบ้างแต่ประเด็นสำคัญก็คือว่า เรารู้ว่าไอ้จุลชีวิตในลำไส้เนี่ย มันเชื่อมโยงกับการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันซึ่งส่วนใหญ่กำลังพลของเขา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเซลล์ภูมิคุ้มกันอยู่ในลำไส้ แล้วเชื่อมโยงกับการทำงานของอวัยวะอื่นอย่างเช่นสมอง คือแบคทีเรียในลำไส้เนี่ยเป็นตัวกำหนดว่าใครจะเป็นโรคเรื้อรังใครจะไม่เป็น
เออ
เรารู้ถึงขั้นที่ว่าชุดแบคทีเรียในลำไส้แบบนี้คนนี้ต่อไปจะต้องเป็นเบาหวาน ต่อไปจะต้องมีความดันสูงต่อไปจะต้องสมองเสื่อมนี้เราเดาได้นะฮะ
อ
แล้วเรารู้แน่นอนเลยนะฮะแน่นอนเป็นสัจธรรมเลยว่า ความหลากหลายของแบคทีเรียในลำไส้เนี่ย
ครับ
จะเป็นตัวกำหนดว่าใครจะสุขภาพดียิ่งมีความหลากหลายแบคทีเรียในลำไส้มากสุขภาพในแง่ของโรคเรื้อรังนะยิ่งดี คือป่วยเป็นโรคเรื้อรังน้อยนะฮะ
แปลว่าเดี๋ยวนะเราเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่ต้องพึ่งพาไอ้สิ่งมีชีวิตเล็กๆในท้องเรา
ไอ้ แบคทีเรียในลำไส้เชื่อมโยงไปทุกระบบ มันผลิตเปลี่ยนกากที่เรากินนะฮะไปเป็นไขมันสายโซ่ขนาดสั้นเลี้ยงดูเซลล์ระบบภูมิคุ้มกันของเรา
ครับ
มันผลิตสารเชื่อมต่อระหว่างเซลล์ประสาท ถ้าก็มันควบคุมการทำงานของระบบประสาทของเราด้วยนะฮะ
ครับ
ประเด็นสำคัญก็คือการสร้างความหลากหลายของแบคทีเรียในลำไส้เนี่ยเราทำให้ทำเองได้ไม่ต้องยุ่งกับหมอเลยโดยการกินพืชให้หลากหลายเพราะแบคทีเรียนี้มันกินกาก แล้วพวกแบคทีเรียนิสัยไม่ดีอย่างเช่นไอ้พวกสร้างอะไมลอยด์ที่เป็นอัลไซเมอร์นะฮะ ไอ้พวกนั้นมันชอบกินเนื้อสัตว์
อ่า
เรากินพืชที่หลากหลาย หลากหลายเนี่ยหมายความว่าสีสันก็หลากหลายด้วยรสชาติก็หลากหลาย
ครับ
หลากหลายตามฤดูกาลเนี่ยเราก็จะมีชุมชนแบคทีเรียในลำไส้ที่หลากหลาย
ฝ่ายดี อ่า
ยิ่งมันมีความหลากหลายยิ่งมีผลดีต่อสุขภาพ
ครับ
ซึ่งมันก็นำมาสู่วิธีปฏิบัติตัวทางอาหารสองอย่าง อย่างแรกที่เขาเรียกว่าพรีไบโอติกนะพรีไบโอติกก็คือกินอาหาร
อ่า
ที่เข้าไปเลี้ยง ไอ้พวกนี้แหละ ซึ่งธรรมชาติทำมาตั้งแต่เราแรกเกิดแล้วแหละ
อืม
อย่างในน้ำนมเนี่ย ธรรมชาติจะใส่โมเลกุลอันหนึ่งซึ่งร่างกายแม่เนี่ยใช้ไม่ได้เรียกว่าโอลิโกแซคคาราย
อ่า
ไม่มีเซลล์ร่างกายอันไหนย่อย ย่อยแป้งชนิดนี้ได้แต่ใส่ไว้เพื่อเอาไปเลี้ยงแบคทีเรียในลำไส้ของลูก
ครับ ของทารก อ๋อ
โอลิโกแซคคารายเนี่ยมันมาจาก ถ้าในอาหารเราก็ได้จากพวกถั่วนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้น จำเป็นที่เราจะต้องเลี้ยงดูเขา โดยการกินอาหารพืชที่หลากหลาย เรียกว่าพรีไบโอติกนะ
ฮะ
อีกอันหนึ่งก็คือแนวคิดเรื่องโปรไบโอติก ก็คือ อาหารที่เป็นตัวแบคทีเรียเลยใช่ไหมอาหารที่หมักหมัก ทั้งหลาย อย่างเช่นเต้าหู้เทมเป้ผักดอง
อืม
คีเฟอร์
อะไรอ่ะอันนี้ไม่รู้จัก
คีเฟอร์เฟอร์มันเป็นเครื่องดื่มไอ้ที่คนรู้จักมากกว่าคือคัมบูชานะฮะ
อ่า
ชาหมัก
ชาหมักปลาร้ามีไหมคุณหมอ
ปลาร้าก็เป็นโปรไบโอติก
อ่าเป็นเหมือนกันใช่ไหม
น้ำปลาก็เป็นโปร
น้ำปลาก็เป็น
ไบโอติกกะปิเป็นโปรไบโอติกฮะแต่มันมีประเด็นว่า
ครับ
พวกนี้ทำเองดีที่สุด ถ้าเราไปซื้อโปรไบโอติกที่เขาใส่ขวดขายมีตราอย.กฎหมายบอกว่าการจะทำแบคทีเรียเป็นๆให้คนกินเนี่ยมีได้สองตระกูล แลคโตบาซิลลัส ฟิบิโดบาซิลลัสแล้วก็รายการย่อยอีกห้า ห้าชื่อ เกินนี้ มีไม่ได้
ฮะ
ผู้ผลิตก็ต้องทำโปรไบโอติกมาแล้ว อย่างสมมติทำ คัมบูชามาแล้วต้องเอาไปฆ่าเชื้อโรคก่อนนะ ให้ตายเกลี้ยงก่อนแล้วก็หยอดไอ้ที่กฎหมายอนุญาตเข้าไป สองตระกูล
อ๋อมันก็ไม่ธรรมชาติแล้ว
อันนี้มันมันเป็นความลักลั่นระหว่างชีวิตจริง ซึ่งต้องการความหลากหลาย
อ่า
กับกฎหมายซึ่ง
ต้องการให้ปลอดภัย
ปลอดภัย
อ่าแต่ปลอดภัยนั้นก็เสียความหลากหลายไปแล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าจะทำอาหารหมักทำกินเอง
ถ้าหมักเองได้
ดีที่สุด
จะดีที่สุดอ่า
ใช่
ดื่มสิ่งดีๆกับมังคุดไซเดอร์ สุคินาดริงก์